โอ้โห ดังตี้หันตะกี้ครับ วันนี้ผมจะมาทดลองเลี้ยงปลาชนิดนึ่ง ต๋ามตี้หันตะกี้ อันนี้คือปลาบึกนะครับ ปลาบึก ไม่ใช่ปลาหมึก ถ้าปลาหมึกต้องอยู่ทะเล <laughs> ซื้อมาหมดห้าตั๋วนะครับ ก็มันเป๋นป๋ากิ๋นพืชเนาะ ก็เลี้ยงต๋ามปกติครับ ใจ๊อาหารเม็ด อาหารปลาดุกก็ได้นะ เปิ้นว่านะ มันก็อาหารปลาดุก อาหารปลานิลเนาะ ถ้าว่าปล่อยเป๋นสระน้ำธรรมชาตินี่มันก็จะดีหน่อย ได้ธรรมชาติ แน่ เปิ้นแนะนำว่าปลาบึกคล้ายปลาสวาย แต่ปลาบึกหน้ามันจะตัดครับ หน้ามันจะตรง เห็นนะ แต่ปลาสวายหน้ามันจะแหลมเนาะ ตังปากนี่นะ มันจะตัด ต๋าจะต่ำ ต๋าจะอยู่ลุ่มปุ้น นี่คือปลาบึก ปะไหนเนี่ยต๋า ก็มีต๋ากั๋นตั๋วนี้ <laughs> นี่ อยู่ลุ่มหั้นนะครับ ปลาบึกจ้ะ ปลาบึก เฮงๆ รวยๆ เน่อ เอาหวยเอาแชร์มาหื้อกั๋นพ่องเน่อ ใหญ่เร็วๆ นะลูกเน่อ อย่าไปกวนตังอื่นนะ มันดีปากั๋นไปแอ่วไหนเน่อ <laughs> ปู๊นนะครับ เป้าหมาย ปี๋เกิ่งครับ เปิ้นว่าประมาณปี๋เกิ่งนี่ได้ประมาณ 2 โล โอ้ อันนี้ปากมัน มันถ้าจะจ๋นไปสะปะสะเปดเนาะ ปากเทอะหมด ปี๋เกิ่งนี่ได้ประมาณ 2 โลครับ ใจ๊ได้ละ โอ้ ป้อนนะ สัก 4-5 ปี๋ป้อนนะ เหลืออีกสามตั๋ว เหรอ แต่มันก็คล้ายปลาสวายนะ หรือปลาเตาะนะ บ้านเฮาฮ้องว่าปลาเตาะ ไปละจ้า อีก 2-3 ปี๋เจอกั๋นนะครับ ไป ก็ใผจะลองเลี้ยงก็ลองผ่อนะครับนะ เออ มันน่าสนใจ๋ครับ ผมก็มองหามาเมินละอะ มีโอกาสปะ ตรงเนี้ย มา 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 โอ้ ไปละ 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 เออ ฮ้องได้ตวยหอ แอบ แอบ แอบนะ ไปลูกไป มันมีเสียงด้วยกะ โชคดี โชคดี ไป